เยาวชนไทยนั้นเป็นไทยทุกเมื่อ จะอยู่เหนืออีสานกลางหรือทางใต้ แม้จะถือศาสนาใดๆ เกิดเป็นไทยต้องเป็นไทยอยู่ทั่วกัน เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซื่อสัตย์มั่น จงทำดีจงทำดีชั่วชีวัน สิ่งสำคัญเพื่อมุ่งให้ชาติไทยเจริญ
Let's make lots of money. Money is divine. Lovely, lovely money. Surely it's not a crime. Spend it.
สวัสดีครับ พบกับรายการเด็กเต็มบาททางสถานีวิทยุและโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ ดับเบิลยู บี ที วี รายการที่จะเสนอเรื่องราวคุณธรรมจริยธรรมในมุมมองของเด็กและเยาวชนครับ ท่านผู้ชมครับในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนสิงหาคมนะครับ ถ้าพูดถึงเดือนสิงหาคม เราก็จะนึกถึงวันแม่นะครับ ผมนะครับได้มีโอกาสตอบแทนแม่นะครับในช่วงเดือนสิงหานะครับ เพราะเนื่องจากในเดือนสิงหาเนี่ยของเรามีวันวันแม่นะครับ หน่วยงานภาคประชาสังคมนะครับ ก็ไม่หยุดนิ่งนะครับ สำนึกถึงพระคุณแม่นะครับ ก็ได้จัด งานกิจกรรมวันแม่ในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคมนะครับ ในฐานะผู้จัดโครงการนะครับ ก็ได้มาพูดคุยในรายการของเรานะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอแนะนำนะครับท่านผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคมนะครับ นายลิขิตลิมรสรวยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านนะครับ นางสาวสุวรรณาสอนกระต่ายนะครับ เลขานุการชมรมผู้นำเยาวชน successthai สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยผมต้อง ในในฐานะที่เราเนี่ยเราจัดงานเนี่ยนะพอท่านผอ.ตรงนี้เสร็จปุ๊บไปที่งานเลย เราจะบอกถึงความสำคัญถึงวันแม่ก่อนยังไงครับผม
วันแม่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีคุณแม่เนี่ย
ครับผม ครับผม
นะครับ ก็คงจะไม่มีเรา
ใช่
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลย เพราะฉะนั้นเราจะละทิ้งวันนี้ไม่ได้
ครับผม
นะครับ นอกจากนี้เนี่ย อย่างในในในประเทศไทยเนี่ย
ครับผม
เราก็ถือวันที่ สิบสอง สิงหาคม ซึ่งเป็น วันที่สมเด็จพระนางเจ้า
ครับผม
นะครับ ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็พรุ่งนี้แหละ นะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าหลายหลายคนเนี่ยก็จะได้ ช่วงเย็นๆนะครับ ของวันนี้ก็จะไปบอกรักแม่กัน แล้วก็เริ่มจะมีโปรแกรมแล้วนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้น ความสำคัญของแม่เนี่ย ยากที่จะอธิบาย
ผม
ไม่ได้แปลว่าอธิบายไม่ได้ แต่ว่าถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเราไม่มีคุณแม่ของเรา เราขาดคุณแม่เนี่ยก็คงจะไม่มีเรา อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ
ครับผม
นอกจากการที่มีเราแล้วเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเรามีลูกหรือเรามีครอบครัวเนี่ยเราก็จะพบว่าโหกว่าที่แม่จะจะเลี้ยงดูเราจนเติบโตมานะครับ
ครับผม
ตั้งแต่อยู่ในครรภ์
ครับ
เก้าเดือน
เก้าเดือน
นะครับ ต้องดูแลทุกอย่าง การกินการอยู่ การดูแลความเป็นห่วงทุกอย่าง
ต้องเป๊ะ
นะครับ แม้กระทั่งทั้งลูกคลอดออกมาเนี่ย
ครับผม
อีกหลายปีทีเดียวกว่าที่ที่ลูกจะโต นะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นถือว่าแม่นี้เป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเราทุกคนครับ
ครับผม ก่อนอื่นต้องประวัติวันแม่มันเป็นมายังไงอะไร
เอ่อเขามีมีประวัตินะครับว่าเดิมเนี่ยในในประเทศไทยเนี่ยนะครับ วันแม่เนี่ยจะเป็นวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปี
อืม
นะครับ ซึ่งเป็นเป็นประวัติที่นานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม
โอ้โหสี่ร้อย
อืม
ร้อยกว่าปี
นะครับ ไม่ถึงร้อยห้าสิบ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
ห้า
อ๋อ
ไม่ถึงไม่ถึง
สิบกว่าปี นะครับ ก็จะกำหนดให้วันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปีเนี่ยเป็น วันแม่แห่งชาติโดยทางฝ่ายที่เป็นวัฒนธรรม
ครับผม
สมัยก่อนนะครับ ผู้หญิงเนี่ยก็จะกำหนดอย่างนั้นจนกระทั่งต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ครับผม
นะครับ ก็ได้ถือเอาวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ย
ครับผม ครับ
คือวันที่ สิบสอง สิงหาคมเนี่ยนะครับ เป็น
วันแม่
วันแม่แห่งชาติ
ใช่
อันนี้เป็นประวัติ
ครับผม
วันแม่ที่ผ่านมานะครับ
อืม นี่ก็คือสมัยก่อนเป็นวันที่สิบห้า
เมษายน
อ่าแล้วก็มาแล้วก็มาเปลี่ยนมาเป็นวันที่สิบสองสิงหาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ่า ก็เลยถือเป็นปฏิบัติธรรมเนียมปฏิบัติใช่ไหมครับ เป็นสิบสองสิงหาคมของทุกปี
ครับ
อ๋อครับผม แล้ว ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เราจะเห็นลูกเนี่ยแบบไปตบตีแม่ทำร้ายร่างกายแม่เพื่อจะเอาเงินไปนู่นทำทำนู่นทำนี่ ผอมองอย่างนี้ยังไงครับ
เออเพราะว่าวัฒนธรรมมันเปลี่ยนไป
ครับผม
นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกเนี่ยน้อยลง
ครับผม
คือเราปฏิเสธไม่ได้ว่าสังคมเปลี่ยนแปลง
ครับผม
ความที่สังคมเปลี่ยนแปลงเนี่ยแม่ก็ต้องทำมา หาเลี้ยงชีพนะครับก็ไม่มีเวลาที่จะอยู่ใกล้เคียงกับลูกเนี่ย
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิด ความเหินห่าง
ครับผม
นะครับ ลูกเองก็ไม่รู้ว่าแม่รักรักลูกขนาดไหน
ครับ
อันนี้เป็นปัญหาสำคัญก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ที่ทะเลาะกัน ลูกบางคนก็ไม่เข้าใจก็ก็ตบตีแม่โดยที่ไม่รู้ว่าแม่ตัวเองเนี่ยรักตัวเองมาก
ครับผม
ที่ไม่ที่คุณแม่ไปทำงานที่คุณแม่ไม่อยู่เนี่ยเพราะรักนะครับ ไม่ใช่เพราะอะไรแต่ว่า ไม่เข้าใจก็เลยรู้สึกว่าแม่ทำไมไม่มีเวลาให้ทำไมแม่ไม่สนใจ อันนี้ก็เป็นเป็นปัญหา ที่มีมา เพราะฉะนั้นก็ต้อง สำคัญคือตัวสถาบันครอบครัวที่บอก
ครับผม
เนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
อืม วันนี้เราเชิญเด็กและเยาวชนมาด้วย ซึ่งเป็น อ่า อยู่ในชมรมผู้นำเยาวชน SuccessThai ใช่ไหมครับ อ่า พี่ชมพู่นะครับ นะครับ
ค่ะ
วันนี้มากับผอ.ลิขิต เดี๋ยวถามก่อน แม่ในคติเราเป็นยังไงครับ ในอุดมคติของเราเนี่ย
ก็ ในความติใช่เป็นคนที่อบอุ่นให้ความรักลูกตลอดเวลา
ครับผม
แล้วเป็นคนที่แบบสอนอะไรแบบเวลาเราทำผิดอะไรด้วยอะไรอย่างงี้แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้ว
เป็นยังไงครับ
ปัจจุบันนี้คือผู้ผู้ปกครองส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเวลาให้ลูก
อ๋อครับผมแล้วแม่ที่ตัวเองพี่ชมพู่อยากได้เนี่ยครับแม่ในฝันของเราเนี่ย มัมดรีมของเราเนี่ยเราอยากได้ยังไงครับ
อ๋ออยากได้แบบมีเวลาให้ลูกเวลามีลูกมีปัญหาปรึกษาแม่ได้อะไรอย่างงี้ค่ะ
ครับผม แล้วมีไหมครับ
มี
<laughs> อ๋อ
ตอนนี้ก็มีอยู
ยังมีอ่ยู่นะครับแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราเป็นแม่ล่ะครับ
เอาแม่เราก็สอน เราก็สอนลูกในทางที่ดีเหมือนที่แม่เราสอนเรามาแต่เขาจะฟังเราหรือเปล่านี่เราไม่รู้เพราะอยู่ในสังคมอย่างนี้ด้วยแล้ว
อ๋อ
ส่วนใหญ่เขาจะสนิทกับเพื่อนมากกว่า
อ๋อครับผมอ่าแน่นอนครับเมื่อกี้ที่เราเกริ่นขึ้นรายการนะครับว่าทางสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาก็จัดงานก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอประชาสัมพันธ์งานนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผอประชาสัมพันธ์เนี่ยกำหนดการจัดงานของวันเนี้ยกับวันพรุ่งนี้มียังไงบ้างครับผม
การจัดงานเฉลิมพระเกียรติในปีนี้นะครับเราจัดสองวัน
ครับผมขอชื่อชื่อเต็มงานก่อนนะ
นะครับ งานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาพระบรมราชินีนาถ
ครับ
นะครับจัดวันนี้ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับวันเสาร์แล้วก็วันพรุ่งนี้
ครับผม ครับผม
สิบสอง สิงหาคมนะครับวันนี้เนี่ยหลังจากจบ รายการเนี่ยนะครับเราก็จะมีการริ้วขบวนเดินเทิดพระเกียรติ
ครับผม
นะครับโดยมีข้าราชการทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษาชุมชนเนี่ย
ครับผม
ร่วมกันเดินจากสมาคมตระกูลเฮงซึ่งอยู่ในพื้นที่เขตยานนาวาไปที่เซ็นทรัลพระรามสาม
ครับผม
นะครับแล้วก็ สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะมีพิธีเปิดงาน
ครับผม
โดยท่านพลเอกวิทยสินโดยชื่นงามมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
ครับผม
นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม ไปตลอดทั้งวันนะครับมีการแสดงบนเวทีมีการฝึกสอนอาชีพมีการ
ครับผม ครับผม
ประกวดการแสดงต่างๆหลายอย่าง
ครับผม
นะครับ
อ่าเริ่มงานกี่โมงเก้าโมงใช่ไหมเริ่มเดิน
ศูนย์การค้าเปิด สิบโมง